การปลูกหัวไอ้ต้นหอมก็จะเป็นแบบนี้ เอาดินมาใส่กระถาง เอาหัวไอ้หอมแดงปักลงไปประมาณ ครึ่งลูก อ่า ครึ่งลูกไม่ต้องกดแรง ก็จะ ออกมาประมาณนี้ นี่จะเป็นรากเนี่ยราก รากมันเริ่มงอกไปในดินแล้ว อ่า ก็รดน้ำเช้าเย็น อย่าให้โดนแดดมาก โดนแดดให้นิดหน่อย ไม่ต้องโดนแดดแรง เดี๋ยวมันจะตาย อ่า นี่ก็จะเป็น ตัวอย่างที่ปลูกประมาณ อาทิตย์กว่าๆได้เนี่ย ขึ้นแล้วเห็นไหมเนี่ย ขึ้นแล้ว อ่า ขึ้นแล้ว ก็เริ่มปลูกกันด้วยนะ จะได้เอาไปลงที่แปลงโรงเรียน จะได้เสร็จๆ โอเค